จะมาฟังเสียงท่อกันนะครับมีคนอยากฟังเสียงท่อ เบิ้ลเลยครับเบิ้ลเลย ครับเดินเบาเดินเบา หล่อมากบอกได้คำเดียวเสียงท่อดูดีมากเสียงท่อดูดีมาก อ่ะเสียงท่อดูดีมากครับผม ส่งรถกันนะครับวันนี้ อ่ามาดูกันนะครับอันนี้ อยากได้รถนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ารถมันลากไหวอันนี้ก็เป็น ขาแปลงเหมือนกันนะครับ มีคลัตช์นะครับมีคลัตช์ เบรกเบรกหน้าเบรกหน้าลองใช้ดูแล้วก็เบรกหลังยังไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวต้องไล่อีกทีนึง ไปเลยพี่
อืมตลอดไม่มีแตกหักครับพี่
ก็เจ้าของรู้แล้วแหละถลอกไม่เป็นไรแต่แต่แค่ไม่มีรอยเพิ่มแค่นั้นแหละ มันไม่มีรอยที่เป็นแหกๆชัดๆหรอก
ครับผมครับ
มันจะมีรอยอย่างเงี้ยไอ้ที่ที่รอยก็คืออย่างเงี้ยเนี่ย รอยเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ว่าแหกๆก็ไม่มี เนี่ยเนี่ยเนี่ยแหกสุดแล้วเนี่ยตัวเนี้ยแหกสุดแล้วเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยเล็กๆเนี่ย สตาร์ทรถจูงเลยก็ได้
ครับนี่เลยพี่
เออ ใส่เกียร์หนึ่งเข้าไปเนี่ยปล่อยคลัตช์ได้เด้อ หมดเวรหมดกรรมมาทีเฮียอยู่กูมาเจ็ดเดือน แก้โช้คเป็นสิบรอบ ไม่มีคันไหนทำแล้วจะร้องไห้เท่าคันนี้อีกแล้ว
ทำไมอะพี่
ก็มันเป็นรถคันแรกที่คิดว่า เราคิดว่าเราทำได้ไวไงไปรับปากเขาไว้เป็นแค่เดือนเดียว แม่งรอไปเจ็ดเดือนเฮีย
โอ้โหสร้างคันนี้เลยนะ
เออคนอื่นก็ทำเป็นปี มันก็ทำเป็นปีครึ่งนู่น
เจ็ดเดือนเลย
อันนี้อันนี้เจ็ดเดือนถือว่าน้อยมากนะ แล้วแล้วไปไปบอกเขาว่าเดี๋ยวทำท่อทำทุกอย่างให้หมดเลยอ่ะมึงคิดดูเหอะกูบ้าขนาดไหน คือเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาง่ายๆแต่ไปเปลี่ยนกระปุกอะไรเพิ่มเติมให้แต่ว่าเมื่อกี้ที่มันช้าเพราะว่า
ครับ
ไอ ไอกระทุ้งหลังมันไม่โอเค พอเห็นคุณบอกว่าจะมาพรุ่งนี้ผมก็เลยเปลี่ยนให้เขาเลย นี่ดีเนี่ยผมมาเปลี่ยนตั้งแต่เช้าเนี่ยถ้ามาเปลี่ยนพรุ่งนี้นะฮาขี้แน่
พี่ต้นบอกผมว่าเข้ามารับวันนี้อ่ะ
ใช่ตอนแรกพี่เธอพี่พี่คุณบอกมารับพรุ่งนี้ไง ใช่ครับ นี่ก็เปลี่ยนแบตใหม่ให้แล้วเพราะว่าเรารู้ว่าเขาต้องใช้แบตใหม่อยู่แล้ว ฝากด้วยเด้อ
ครับผม